สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับ Daniel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ครับ Daniel จะมาพูดถึงไอตัวแถบเครื่องมือข้างล่างกันบ้างนะครับ ไอตัวนี้เนี่ยเราสามารถทำได้หลายอย่างเลย อย่างเช่นหลายคนชอบบอกนะครับว่าตัว System ของเราเนี่ยมันอาจจะหนืดๆในการเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลื่อนบนเลื่อนล่างนะฮะ จริงๆ ตรงนี้เราสามารถที่จะปรับ speed เขาได้นะครับ จะอยู่ตรงส่วนนี้ครับ ตรง Camera ตรงนี้นะครับ เขาจะสามารถที่จะทำ movement speed ได้ ของบางคนเป็นแค่นี้เอง หกสิบหก เพราะฉะนั้นเขาก็จะไปช้าๆนะครับเขาก็จะไปไม่เร็วนะฮะอย่างของถ้าเกิด default นะ มันจะเป็น หนึ่งร้อย อยู่แล้วนะฮะ มันก็จะพอไปได้ครับเครื่องบนกล้องล่างนะครับ คิว อี นะฮะ เอ ดี เอ เอส ดี ดับเบิลยู ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราอยากให้มันลื่นปื๊ดเหมือนเมื่อกี้เลย เดี๋ยวนี้ปรับไปเลยสุดเลย สองร้อย นะฮะ เห็นไหมว่า speed เขาก็จะเร็วขึ้นมากนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะปรับได้นะครับ อย่างที่สองครับ เรามีเครื่องมือตรงนี้ฮะ ในการที่จะกดซูมนะครับ ตัวอย่างเช่นเดี๋ยวนี้อยากดูขาตู้ อยากดูระหว่างตู้ กดตรงนี้ปั๊บ แล้วเราก็มาลากนะฮะ กดค้างลากตรงนี้ เราก็จะซูมเข้ามาให้ดู auto เลย ต้องการออกคลิกขวา เอ่อ ต้องการออกจากฟังก์ชันคลิกขวานะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะดูปกติได้เลยนะครับ นะฮะ ตัวถัดมาครับ เดี๋ยวนี้เอากลับมาข้างนอกก่อนนะครับ Space Bar นะครับ Space Bar คือการ เอ่อ reset view นะครับ คือกด Space Bar ครับ เขาก็จะกลับมาอยู่ตรงกลางของโปรเจกต์แบบนี้เลยนะครับ เขายังมีอะไรอีกตรงนี้ เขายังมีส่วนของ เขายังมีส่วนของการ set Camera View นะครับ ตรงนี้ครับเราสามารถเซตได้นะ เราอาจจะชอบมาดูมุมนี้บ่อยๆนะครับ แล้วก็กด Save Angle ตรงนี้เขาไว้นะครับ ข้างหน้าเวลาเราถอยออกไปห่างๆไกลๆแล้ว เราอยากกลับมามุมเดิม เราก็กลับมาคลิกมุมเดิม เขาก็จะวิ่งกลับมาให้ออโต้เลยนะครับ ตัวนี้ยังมีอีกหลายอย่างเลย ยังไงไปลองเล่นกันดูครับ สวัสดีครับ